สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกฎหมายที่ ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ แต่ก็สำคัญมากในสังคมเรา เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรับผิดชอบต่อคนที่อาจจะดูแลตัวเองได้ดีนักครับ หัวข้อก็คือข้อกฎหมายเรื่องการทอดทิ้งเด็ก คนป่วยเจ็บหรือว่าคนชรา ตามประมวลกฎหมายอาญาของไทยนี้เองครับ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากตัวบทกฎหมายเลยนะครับ คือประมวลกฎหมายอาญาลักษณะ 10 ความผิดต่อชีวิตร่างกาย หมวด 4 โดยเฉพาะเลย เราจะเน้นไปที่ 3 มาตราสำคัญ คือมาตรา 306 307 แล้วก็ 308 เป้าหมายก็คือ อยากจะทำความเข้าใจให้ชัดเจนขึ้น ว่ากฎหมายมองเรื่องนี้ยังไง อะไรคือองค์ประกอบความผิด ใครต้องรับผิดแล้วบทลงโทษเป็นยังไงบ้าง คือบางทีเราอาจจะเคยสงสัยนะครับ แบบว่า เอ๊ะ ถ้ามีคนเอาเด็กเล็ก ๆ ไปทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย มันผิดกฎหมายแค่ไหน หรือว่าผู้สูงอายุที่แบบช่วยตัวเองไม่ได้เลย หรือคนป่วยติดเตียงถูกปล่อยไว้คนเดียวจนอาจจะอันตรายถึงชีวิตเนี่ย กฎหมายคุ้มครองยังไง งั้นเรามาเริ่มกันที่มาตราแรกที่เกี่ยวกับเด็กเล็ก ๆ ก่อนเลยนะครับ มาตรา 306 มาตรา 306 เนี่ยเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับการคุ้มครอง กลุ่มที่เปราะบางมาก ๆ อย่างเด็กเล็ก ไม่ทราบว่ารายละเอียดหรือว่าองค์ประกอบสำคัญตามกฎหมายนี่มีอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ มาตรา 306 นี่มุ่งคุ้มครองเด็กเล็กโดยเฉพาะเลยนะคะ คือกฎหมายระบุชัดว่าเด็กอายุยังไม่เกิน 9 ปี ส่วนการกระทำที่เป็นความผิดนะคะ ก็คือผู้ใดทอดทิ้งเด็กอายุยังไม่เกิน 9 ปี ไว้ณที่ใด เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล โทษที่กำหนดไว้ก็คือจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือว่าปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
อ๋อครับครับ มีกำหนดอายุชัดเจนเลยที่ 9 ปี
ใช่ค่ะ เกณฑ์อายุยังไม่เกิน 9 ปีนี่สำคัญมาก เพราะกฎหมายมองว่าเด็กวัยนี้เนี่ยโดยธรรมชาติแล้วยังพึ่งตัวเองได้สมบูรณ์นะคะ ยังขาดวิจารณญาณ ขาดความสามารถที่จะดูแลปกป้องตัวเองจากอันตรายต่างๆ ได้ การกำหนดอายุชัดๆ แบบนี้ก็เหมือนสร้างขอบเขตคุ้มครองที่แน่นอน ให้กับกลุ่มที่เปราะบางที่สุดกลุ่มนี้นะคะ
เข้าใจครับ การกำหนด 9 ปีนี้คงมีเหตุผลเรื่องพัฒนาการจริง ๆ นะครับ แล้วองค์ประกอบเรื่องเจตนาที่ว่าเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน กับเรื่องปราศจากผู้ดูแลล่ะครับ อันนี้มีความหมายเฉพาะทางกฎหมายยังไงบ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คำว่าเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนเนี่ย มันสะท้อนถึงเจตนาพิเศษของผู้กระทำเลยนะคะ คือไม่ใช่แค่แบบ เผลอเลอหรือว่าประมาทปล่อยไว้แป๊บเดียวอะไรแบบนั้น แต่มันคือการกระทำที่ตั้งใจเลยค่ะ ตั้งใจจะสลัดภาระการดูแลเด็กคนนี้ทิ้งไปเลย ต้องการให้เด็กหลุดพ้นจากการดูแลของตัวเองจริง
อ๋อ คือต้องมีเจตนาจะทิ้งจริง
ๆ ใช่ค่ะ ส่วนคำว่าโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล ก็หมายถึงผลของการกระทำอะค่ะ คือทำให้เด็กตกอยู่ในสภาพที่ไม่มีใครคอยคุ้มครอง ปกป้อง หรือว่าหาปัจจัยพื้นฐานให้ ซึ่งสภาพแบบนี้แน่นอนว่ามันทำให้เด็กเสี่ยงต่ออันตรายได้ง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย หรือสวัสดิภาพโดยรวม การไม่มีผู้ดูแลนี้แหละค่ะ คือผลกระทบตรงๆ ที่กฎหมายต้องการป้องกัน บทลงโทษที่กำหนดไว้แม้บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะไม่สูงมาก แต่ก็เป็นการส่งสัญญาณนะคะว่า สังคมเราไม่ยอมรับการกระทำแบบนี้ต่อเด็กเล็ก ๆ ค่ะ
ครับครับ แสดงว่าองค์ประกอบหลักๆ ของมาตรา 306 ก็คือ มีตัวเด็กอายุไม่เกิน 9 ขวบ มีการทอดทิ้ง มีเจตนาจะให้ผลตัว แล้วก็ผลคือไม่มีคนดูแล ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ทีนี้กฎหมายก็คงไม่ได้มองแค่เด็กเล็กอย่างเดียวถูกไหมครับ ก็ยังมีกลุ่มอื่น ๆ ที่เปราะบางต้องการการดูแลเหมือนกัน แล้วถ้าเป็นกรณีผู้ใหญ่ที่ดูแลตัวเองไม่ได้ล่ะครับ เช่นแบบผู้สูงอายุมาก ๆ หรือคนป่วยคนพิการ กฎหมายมีข้อกำหนดต่างออกไปไหมครับ อันนี้น่าจะโยงไปมาตรา 307 หรือเปล่าครับ
ใช่แล้วค่ะ มาตรา 307 นี้ขยายขอบเขตคุ้มครองไปถึงบุคคลกลุ่มอื่นที่อยู่ในภาวะพึ่งตนเองไม่ได้ โดยที่ไม่ได้จำกัดเรื่องอายุเหมือนมาตรา 306 นะคะ ตัวบทมาตรา 307 ก็จะบอกว่า ผู้ใดมีหน้าที่ตามกฎหมายหรือตามสัญญาต้องดูแลผู้ซึ่งพึ่งตนเองไม่ได้ เพราะอายุความป่วยเจ็บ กายพิการหรือจิตพิการ ทอดทิ้งผู้ซึ่งพึ่งตนเองไม่ได้นั้นเสีย โดยประการที่น่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ชีวิต ต้องระวังโทษ ซึ่งบทลงโทษเนี่ยเท่ากับมาตรา 306 เลยค่ะ คือจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
อ๋อ มีความแตกต่างที่สำคัญเลยนะครับ เทียบกับ 306
ใช่ค่ะ มีหลายจุดเลย จุดแรกคือ กลุ่มคนที่ได้รับความคุ้มครอง มาตรานี้ไม่ได้บอกอายุ แต่ใช้คำว่าผู้ซึ่งพึ่งตนเองมิได้ แล้วก็ระบุสาเหตุไว้ด้วยนะคะ คือเพราะอายุ ซึ่งอาจจะหมายถึงผู้สูงอายุมาก ๆ จนช่วยตัวเองลำบาก หรือเพราะความป่วยเจ็บ กายพิการหรือจิตพิการ คือกำหนดตามสภาพความเปราะบาง ไม่ใช่เกณฑ์อายุแบบมาตรา 306 นะคะ
หมายความว่า ถ้าเป็นผู้ใหญ่แข็งแรงดีแต่ถูกทิ้งเฉยๆ อาจจะไม่เข้าข่าย แต่ถ้าเป็นคนที่เข้าเงื่อนไขว่าพึ่งตนเองไม่ได้เพราะเหตุเหล่านี้ ก็จะได้รับความคุ้มครองตามมาตรา 307 นี้
ถูกต้องค่ะ ต้องเป็นคนที่อยู่ในภาวะพึ่งตนเองไม่ได้ตามเหตุที่กฎหมายระบุไว้ แต่มีอีกเงื่อนไขหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยในมาตรา 307 ซึ่งต่างจาก 306 ชัดเจนเลย คือตัวผู้กระทำความผิดค่ะ มาตรานี้ระบุว่าต้องเป็นผู้มีหน้าที่ตามกฎหมาย หรือตามสัญญาต้องดูแลบุคคลนั้น
อ๋อ จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ แสดงว่าใช่ใครก็ได้ที่ทิ้งแล้วจะผิดตามมาตรานี้ แต่ต้องเป็นคนที่พันธะผูกพันในการดูแลอยู่แล้ว คำว่าหน้าที่ตามกฎหมายหรือตามสัญญานี่ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าหมายถึงกรณีไหนบ้าง
ใช่ค่ะ ความรับผิดชอบตามมาตราเนี้ยจะจำกัดเฉพาะคนที่มีหน้าที่ดูแลอยู่แล้วไม่ใช่คนทั่วไป หน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยตัวอย่างชัดๆ ก็เช่น หน้าที่ลูกที่ต้องดูแลพ่อแม่ที่แก่ชราหรือเจ็บป่วยจนพึ่งตนเองไม่ได้ตามกฎหมายแพ่งนะคะ หรือหน้าที่ของผู้ใช้อำนาจปกครองก่อลูกที่เป็นผู้เยาว์แม้บางทีอาจจะซ้อนกับ 306 ได้ถ้าเป็นเด็กเล็กมากๆ ส่วนหน้าที่ตามสัญญาก็อาจจะหมายถึงกรณีที่มีการทำสัญญาจ้างกัน ให้ดูแลผู้ป่วย ผู้สูงอายุหรือผู้พิการ อย่างเช่น พวกสถานดูแลเอกชน หรือพยาบาลส่วนตัวที่จ้างมา การมีหน้าที่ตรงนี้แหละค่ะ เป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้การทอดทิ้ง มันผิดตามมาตรานี้ มันสะท้อนหลักว่า เมื่อคุณมีหน้าที่เฉพาะเจาะจงแล้ว การละทิ้งหน้าที่มันก็มีความรับผิดชอบที่หนักกว่าคนทั่วไป
เข้าใจเลยครับ คือ 307 นี่เจาะจงทั้งคนถูกทิ้ง พึ่งตนเองไม่ได้ และคนทิ้งมีหน้าที่ดูแล ทีนี้ยังมีอีกส่วนที่ดูต่างกัน คือลักษณะการทอดทิ้ง มาตรา 306 บอกว่าทำให้ปราศจากผู้ดูแล แต่ 307 ใช้คำว่า โดยประการที่น่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ชีวิต สองคำนี้มันต่างกันยังไงครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ มาตรฐานของการกระทำในมาตรา 307 เนี่ย มันสูงกว่า 306 นะคะคำว่าโดยประการที่น่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ชีวิต มันหมายความว่าลักษณะหรือสภาพการตอนที่ทิ้งเนี่ย มันต้องร้ายแรง ร้ายแรงถึงขนาดที่ว่าถ้าปล่อยไว้แบบนั้น มีความเป็นไปได้สูงเลยว่าคนที่ถูกทิ้งอาจจะเสียชีวิตได้ ไม่ใช่แค่เพียงขาดคนดูแลทั่วไป
อ๋อ ต้องเสี่ยงถึงชีวิตเลย
ใช่ค่ะ ตัวอย่างเช่น ทิ้งผู้ป่วยติดเตียงที่ขยับตัวไม่ได้ เรียกใครก็ไม่ได้ไว้ในบ้านคนเดียว ไม่มีอาหาร ไม่มียา ไม่มีน้ำหลาย ๆ วัน หรือว่าพาคนแก่ที่เป็นอัลไซเมอร์ ไปปล่อยทิ้งไว้ในที่เปลี่ยวๆไกลๆคน ลักษณะแบบนี้มันชี้ให้เห็นความเสี่ยงต่อชีวิตโดยตรง ซึ่งมันร้ายแรงกว่าแค่ปราศจากผู้ดูแลใน 306 ที่อาจจะหมายถึงแค่ขาดคนปกป้องดูแลทั่วไปเท่านั้นค่ะ
ชัดเจนมากครับ มาตรา 3007 นี่เงื่อนไขเข้มข้นกว่าจริง ๆ ทั้งสถานะคนถูกทิ้ง หน้าที่คนทิ้ง แล้วก็ระดับความเสี่ยง ทีนี้มันก็มีคำถามต่อว่า แล้วถ้าการทอดทิ้งไม่ว่าจะเข้า 306 หรือ 307 ก็ตามเนี่ย ผลลัพธ์มันไม่ได้แค่น่าจะอันตราย หรือแค่ไม่มีคนดูแล แต่มันร้ายแรงกว่านั้น คือผู้ถูกทิ้งเสียชีวิตไปเลย หรือว่าบาดเจ็บสาหัสจริง ๆ กฎหมายมีบทบัญญัติสำหรับกรณีที่ผลมันร้ายแรงขนาดนี้ไหมครับ
มีค่ะ กฎหมายก็คาดการณ์ถึงผลลัพธ์ที่ร้ายแรงที่สุดแบบนี้ไว้เหมือนกัน แล้วก็กำหนดบทลงโทษที่หนักขึ้นอย่างชัดเจนในมาตรา 308 ค่ะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนเหตุฉกรรจ์หรือว่าบทเพิ่มโทษสำหรับการกระทำผิดตาม 306 หรือ 307 นะคะ
มาตรา 308 ที่ว่าเป็นเหตุฉกรรจ์นี่หลักการทำงานมันเป็นยังไงครับ มันเพิ่มโทษแบบไหน
หลักการของมาตรา 308 ก็คือการพิจารณาผลลัพธ์สุดท้าย ที่เกิดขึ้นจากการทอดทิ้งตาม 306 หรือ 307 ค่ะ ตัวบทจะระบุว่า ถ้าการกระทำความผิดตามมาตรา 306 หรือมาตรา 307 เป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตาย หรือรับอันตรายสาหัส ผู้กระทำต้องระวังโทษดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา 290 297 หรือมาตรา 298 นั้น
อ๋อครับ
ความหมายก็คือ ถ้าการทิ้งเด็กไม่เกิน 9 ขวบ ม 306 หรือการทิ้งคนที่พึ่งตัวเองไม่ได้โดยคนที่มีหน้าที่ดูแล ม 307 เนี่ย มันเป็นเหตุโดยตรงให้คนนั้นถึงแก่ความตายหรือรับอันตรายสาหัส คนที่ทำผิดจะไม่ได้โดนลงโทษแค่ตามอัตราโทษพื้นฐานของ 306 หรือ 307 แล้วนะคะ คือจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 แต่จะต้องไปรับโทษตามมาตราอื่น ที่กำหนดโทษไว้หนักกว่ามากสำหรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงนั้นเลยค่ะ
การอ้างอิงไปถึงมาตรา 290 297 298 นี่มันหมายความว่ายังไงครับ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมครับว่ามาตราพวกนี้เกี่ยวกับอะไร และทำไมการทอดทิ้งถึงไปเชื่อมโยงได้
ได้ค่ะ คือมาตรา 290 เนี่ย เป็นเรื่องการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้คนอื่นถึงแก่ความตาย ส่วนมาตรา 297 กับ 298 เป็นเรื่องความผิดฐานทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายสาหัส หรืออันตรายสาหัสที่รุนแรงขึ้นไปอีก อย่างเช่นทุพพลภาพถาวร การที่มาตรา 308 อ้างโทษไปถึงมาตราเหล่านี้ ก็เป็นการบอกชัดๆ เลยค่ะว่า ถ้าการทอดทิ้งซึ่งเป็นต้นเหตุเนี่ย มันนำไปสู่ผลที่เลวร้ายคือความตาย หรืออันตรายสาหัส คนทำผิดก็ต้องรับผิดเสมือนว่าได้ทำโดยประมาทจนทำให้คนอื่นตาย หรือว่าได้ทำร้ายร่างกายคนอื่นจนบาดเจ็บสาหัส ซึ่งแน่นอนว่าบทลงโทษมันรุนแรงกว่าโทษฐานทอดทิ้งธรรมดามากๆค่ะ ไม่ต้องลงรายละเอียดอัตราโทษไปเป๊ะก็ได้ แต่สิ่งสำคัญคือกฎหมายยกระดับความรับผิดขึ้นเยอะเลย เมื่อผลลัพธ์มันร้ายแรงถึงชีวิตหรือร่างกายแบบนั้น
พอจะยกตัวอย่างอันตรายสาหัสที่ว่านี่ได้ไหมครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่ามันร้ายแรงระดับไหน
ได้ค่ะ ตามนิยามในประมวลกฎหมายอาญาที่เชื่อมกับมาตรา 297 นะคะคำว่าอันตรายสาหัสนี่มีความหมายเฉพาะเจาะจงเลย อย่างเช่นทำให้ตาบอด หูหนวก ลิ้นขาด เสียอวัยวะสืบพันธุ์ เสียแขน ขา มือ เท้า นิ้ว หรืออวัยวะอื่น หรือทำให้หน้าเสียโฉมอย่างติดตัวทำให้แท้งลูกทำให้จิตพิการอย่างติดตัว หรือทุพพลภาพ ป่วยเจ็บเรื้อรังอาจจะตลอดชีวิต หรือทุพพลภาพหรือป่วยเจ็บด้วยอาการทุกขเวทนาเกินกว่า 20 วัน จะเห็นว่าเป็นผลกระทบที่รุนแรงต่อร่างกายหรือจิตใจมากๆเลยค่ะ
โอ้โห ชัดเจนเลยครับว่าอันตรายสาหัสนี่คือเรื่องใหญ่จริง ๆ สรุปก็คือมาตรา 308 เป็นตัวเชื่อมโยงการกระทำทอดทิ้งตาม 306 หรือ 307 เข้ากับผลลัพธ์ที่ร้ายแรง ตายหรือเจ็บสาหัส แล้วก็กำหนดให้รับโทษหนักขึ้นตามความผิดที่เกี่ยวกับผลลัพธ์นั้นๆเลย เพื่อให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมด ลองมาทบทวนความแตกต่างกับจุดเน้นของทั้ง 3 มาตรานี้อีกครั้งได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ ถ้าจะสรุปให้เห็นความเชื่อมโยงและความต่างแบบกระชับๆนะคะ 1. มาตรา 306 อันนี้จะเน้นที่เด็กอายุยังไม่เกิน 9 ปี ถูกทิ้งที่ไหนก็ได้ คนทำมีเจตนาให้พ้นตัว ผลคือเด็กไม่มีคนดูแล โทษก็คือคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ
ครับ
2. มาตรา 307 อันนี้จะเน้นที่คนที่พึ่งตนเองไม่ได้ เพราะเหตุที่ระบุอายุป่วยพิการ ถูกทิ้งโดยคนที่มีหน้าที่ตามกฎหมายหรือสัญญาต้องดูแล และลักษณะการทิ้งนั้นน่าจะเกิดอันตรายถึงชีวิต โทษเท่ากับ 306 ค่ะ
อือหือ
3. มาตรา 308 อันนี้เป็นบทเพิ่มโทษ หรือเหตุฉกรรจ์สำหรับความผิดตาม 306 หรือ 307 ถ้าการทิ้งนั้นเป็นเหตุให้ผู้ถูกทิ้งตายหรือรับอันตรายสาหัส คนทำก็ต้องรับโทษหนักขึ้น ตามมาตรา 290 297 หรือ 298 ค่ะ
การเปรียบเทียบแบบนี้ทำให้เห็นโครงสร้างและความสัมพันธ์ของกฎหมายชัดขึ้นมากเลยครับ มันสะท้อนหลักการอะไรบางอย่างที่กฎหมายต้องการจะสื่อหรือบังคับใช้ไหมครับ
แน่นอนค่ะ การวางโครงสร้างบทบัญญัติแบบนี้มันสะท้อนหลักการสำคัญหลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือการคุ้มครองผู้อ่อนแอ อันนี้คือหัวใจหลักเลย คือให้ความคุ้มครองทางกฎหมายแก่กลุ่มที่เปราะบางที่สุดในสังคม คือเด็กเล็ก ๆ กับคนที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ อย่างที่สองคือความชัดเจนขององค์ประกอบความผิด กฎหมายพยายามกำหนดเงื่อนไขต่างๆ ให้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคล อายุ สภาวะพึ่งพิง การกระทำ ทอดทิ้ง เจตนา ให้พ้นตัว หน้าที่ของผู้กระทำ ใครก็ได้ หรือต้องเป็นผู้มีหน้าที่ แล้วก็ระดับความเสี่ยงหรือผลกระทบ ไม่มีคนดูแล อันตรายถึงชีวิตหรือตายสาหัส
ครับ
อย่างที่ 3 คือการแยกแยะความรับผิด กฎหมายไม่ได้มองว่าการทิ้งทุกกรณีร้ายแรงเท่ากัน มีการแยกแยะตามสถานการณ์ เช่น การทิ้งเด็กเล็กโดยใครก็ได้ม 306 เงื่อนไขมันต่างจากการทิ้งคนที่พึ่งตัวเองไม่ได้ ซึ่งต้องทำโดยผู้มีหน้าที่และต้องเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตม 307 และสุดท้ายผลลัพธ์คือปัจจัยสำคัญในการลงโทษ อันนี้เห็นชัดจากมาตรา 308 เลยค่ะ ว่าความรุนแรงของผลที่เกิดขึ้นจริงจากการกระทำเนี่ยเป็นปัจจัยชี้ขาดในการกำหนดระดับโทษที่หนักขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ กฎหมายมองว่าเมื่อการทอดทิ้งมันนำไปสู่ความสูญเสียร้ายแรง ความรับผิดก็ต้องสะสมกับผลนั้นค่ะ
ขอบคุณมากครับ การได้ไล่เรียงพิจารณามาตรา 306 307 308 อย่างละเอียดวันนี้ทำให้เข้าใจมิติทางกฎหมายเรื่องการทอดทิ้งคนที่เปราะบาง ได้ลึกซึ้งขึ้นมากจริง ๆ ทั้งนิยาม เงื่อนไข ความรับผิดชอบ และก็ระดับโทษที่ต่างกันไปตามข้อเท็จจริงแต่ละกรณี ซึ่งเป็นเรื่องที่ ใกล้ตัวและก็สำคัญต่อสังคมเราจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเมื่อพิจารณาจากเนื้อหาทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ ก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ ชวนให้ลองเอาไปคิดต่อได้ ซึ่งก็มาจากความแตกต่างในตัวบทกฎหมายที่เราเพิ่งคุยกันไปนี่แหละค่ะ นั่นคือเส้นแบ่งในทางกฎหมาย ระหว่างสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าการปล่อยปละละเลย หรือว่าความประมาทเลินเลอ ในการดูแลทั่วไป กับการกระทำที่มันเข้าข่ายเป็นความผิดอาญาฐานทอดทิ้ง ตามความหมายของมาตรา 306 ที่ต้องมีเจตนาเพื่อให้พ้นไปเสียจากตน และทำให้ปราศจากผู้ดูแล หรือตามมาตรา 307 ที่ต้องเป็นการกระทำโดยผู้มีหน้าที่ และโดยประการที่น่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ชีวิต ลองคิดดูว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ระบุไว้ในมาตราเหล่านี้ที่น่าจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญในทางปฏิบัติ หรือในกระบวนการยุติธรรม เพื่อใช้แยกสถานการณ์ที่อาจจะดูคล้าย ๆ กันว่า กรณีไหนเป็นแค่ความบกพร่องในการดูแล หรือเป็นความผิดอาญาฐานทอดทิ้งไปเลย ซึ่งก็เป็นคำถามที่สะท้อนความละเอียดอ่อนในการตีความและปรับใช้กฎหมายกับข้อเท็จจริงที่ซับซ้อนนะคะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับทำให้เห็นว่าการทำความเข้าใจกฎหมายไม่ใช่แค่การอ่านตัวบท แต่คือการพิจารณาถึงเจตนารมณ์ องค์ประกอบและก็ผลกระทบอย่างรอบด้านจริง ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการเจาะลึกประเด็นกฎหมายที่สำคัญและละเอียดอ่อนนี้ครับ